นี่มีปุ่ม อี เอส ซี อะไรต่างๆด้วยนะ งั้นยังไม่ต้องแล้วกัน นะ นี่อันนี้คือเป็น เกวูสวิตนะครับ ไหนขอลองดึงตัวสวิตช์หน่อยสิ เขาดึงกันนี้แล้วก็เออโอ้โหตัวนี้ถอดสวิตช์ได้ตัวเก่าถอดอย่างนี้ไม่ได้นะ โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านครับท่านน้ำชวนอยู่กับ keyboard ใหม่ผมเองนะครับนี่ ก็ ผมได้ทำการ จัด keyboard ใหม่มานะครับเพราะว่าตัวเก่าอันนี้ก็ โบราณแล้ว ก็เลยซื้อใหม่บ้างนะครับ เพราะว่า keyboard ตัวเก่าอันนั้นก็ผมใช้มาประมาณ สี่ห้า สี่ถึงห้า ปีแล้วครับ ก็เก่าอยู่ไง นะครับ ก็อันนี้ อันนี้คือ keyboard ใหม่ผมโอเคแกะกล่องกันนะครับ โอเคก็ตอนนี้ผมได้ทำการแกะกล่องพัสดุเรียบร้อยแล้วครับ ก็ keyboard ใหม่ที่ผมซื้อมาก็คือเป็น Nubwo X สามสิบเจ็ด ครับ ก็ นี่ประมาณนี้เลยครับอันนี้คือกล่องของมันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น แบบมันไม่ใช่เป็นแบบ Red Switch Blue Switch Brown Switch นะอันนี้จะเป็น Grey Switch Mechanical เวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้ผมยังไม่เคยใช้นะ แล้วก็ยังไม่มีความรู้เรื่องสวิตช์แบบนี้นะ เพิ่งจะมารู้ก็ keyboard ตัวนี้แหละครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ โอเค ก็มีอันนี้อีก เดี๋ยวทำการแกะอันนี้กัน ครับ อ๋อนี่ผมลืมบอกไป keyboard ตัวนี้ ผมซื้อมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ที่มันถูกขนาดนี้เพราะว่าผมใช้โค้ดส่วนลดของ เค เอฟ ซี ครับ แบบผมใช้โค้ดส่วนลด เค เอฟ ซี ครับมันก็เลย ถูกเหลือตั้ง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ นี่โอเค นี่ keyboard ใหม่นะครับ ยังยังยังตอนนี้ยังครับโอเคงั้นดูอุปกรณ์ accessory ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาพระเอกกดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาห่อมาอย่างดีเลยนะครับก็จะมีสวิตช์ นะครับ แล้วก็ตัวตัวดึง keycap ครับ แล้วก็ มีประกันด้วยนะครับนี่ ก็ตัวนี้ประกันสองปีเหมือน keyboard ตัวเก่าครับ keyboard ตัวเก่าผมใช้เป็น X สองแปด นะครับ อันนี้คือสติกเกอร์นะครับอันนี้คือคู่มือการใช้งานนะ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นแบบ สายชาร์จ ยู เอส บี ทู ซี นะครับเป็นแบบ แบบถอดได้ครับ แล้วก็มาดูพระเอกของเรา นะครับผม พระเอกของเรา เป็น นี่อันนี้คือพระเอกของเราโอ้โหหนักเอาเรื่องนะเอาจริง เฮ้ยเฮ้ยเสียง เสียงถือว่าดีกว่า Red Switch อีกนะ เฮ้ยเอาเรื่องนะเสียงเอาเรื่อง นี่นี่คือพระเอกของเรานะครับ อันนี้คือก็จะมีแบบขาตั้ง keyboard ด้วยแล้วก็กันลื่น อันนี้ใช้กันลื่นนะครับ ก็ตัวนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มันแบบสามารถถอดสวิตช์ได้นะครับ แล้วก็ มันมีตรงนี้แบบเสียบชาร์จใช้ C ได้ นะ ปึ๊บโอเคนึกว่าเสียบไม่ได้ถ้าเสียบไม่ได้นี่ฮานะ นะครับโอเคไหน โอเคขอดูตัวดึง keycap หน่อย นะครับ เออ โอเคทางนั้นเทออกมานะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยของแถมเยอะเอาเรื่องนะเอาจริง แบบ keyboard เก่าผมยังไม่แถมอะไรขนาดนั้นเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยถือว่าแบบ ดูเยียบกว่า Red Switch อีกนะเอาจริง อันนี้คือจริงๆมันก็สามารถ custom อะไรต่างๆได้นะ แต่นี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแบบยังไม่ทำอะไรเลย อันนี้เพิ่งจะแบบ unbox มาใหม่ๆนะครับ โอ้อันนี้ไม่มีตัวดึง keycap นะ เดี๋ยวนะ เขาดึงกันอย่างนี้เหรอ เออป่ะโอ้ใช่ใช่ใช่ดึง keycap โอ้โหล่วงโอ้โห นี่มีปุ่ม อี เอส ซี อะไรต่างๆด้วยนะ งั้นยังไม่ต้องแล้วกัน นะ นี่อันนี้คือเป็น เกวูสวิตนะครับ ไหนขอลองดึงตัวสวิตช์หน่อยสิ เขาดึงกันนี้แล้วก็ เออ โอ้โห ตัวนี้ถอดสวิตช์ได้ ตัวเก่าถอดอย่างนี้ไม่ได้นะ แบบเอาจริง นี่ อันนี้คือ เกวูสวิตนะครับ ไม่ใช่เกเป็นแบบเพศนะ หมายถึงเกสีเกนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย ถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้คือยังไม่ได้ขนาด จริงๆมันก็มอดเพิ่มอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ แต่นี่ยังยังไม่ทำอะไรเลยนะ สาบาน นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นดึงสวิตช์ได้ด้วยนะครับ แบบถอดสวิตช์ครับ โอเคครับ ก็อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบกับ keyboard เก่ากับ keyboard ใหม่ครับ keyboard เก่าก็จะเป็น Nubwo X สองแปด นะครับ ก็เสียงประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น Red Switch นะครับ ตัวเก่าก็จะมีแต่ถาฐานรองมือด้วยนะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ ส่วนตัวใหม่ก็ จะเป็น X สามสิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็น Wood Gate Switch นะครับ เสียงก็ประมาณนี้ เฮ้ย เฮ้ย spacebar ดูดูดีกว่าตัวเก่าอีกนะครับ เฮ้ย เสียงก็ถือว่าแบบ ดูเบาเบากว่าครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไออันนี้ keycap ระหว่างตัวเก่าตัวใหม่ครับ แบบวัสดุถือว่าดีกว่า ถือว่าดีกว่าเยอะ นะครับสำหรับตัวใหม่นะครับ แล้วก็ ตัวใหม่ก็ ถอด ถอดสายได้ครับ ตัวเก่านี่ น่าจะเอากรรไกรตัด เอ้ยไม่ใช่ มันถอดไปได้ครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ เสียบคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มี driver ของมันด้วยครับ นี่แสงไฟก็มีประมาณนี้เลยครับ แล้วก็มีแสงไฟข้างๆด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็มีแบบปุ่มคีย์ลัดอะไรต่างๆด้วยนะ แล้วก็กดอันนี้เพื่อเป็นการปิดโหมดนะ แล้วก็เป็นการ เปิดปิดเสียงคอม ปิดเสียงคอมด้วยนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ มี driver ของมันนะครับ แบบมีสามโปรไฟล์ตามค่า default แล้วก็มี key setting อะไรต่างๆด้วย แล้วก็มี macro ด้วยนะครับ แล้วก็มี อันนี้ด้วยเป็นแบบโหมด music อะไรสักอย่างอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็สามารถ custom สีได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ โอเค งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดแชร์ด้วยครับ ถ้า มีอะไรมาคอมเมนต์ใต้ใต้ใต้ล่างคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ บาย